Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ มื้อนี้ค่ะ ผู้สาวเฒ่าหน้ายังบวมอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาคลิป ออกกำลังกายมาให้เบิ่งแทนละกันค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปจ้า อันนี้ก่อนออกกำลังกายค่ะจะสิยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ การยืดเส้นยืดสายแต่ละคนบ่คือกันค่ะ เอาแล้วแต่ผู้ใดสะดวกค่ะ เพียงแต่วอร์มกล้ามเนื้อนิดนึงค่ะ ผู้สาวเฒ่าถ่ายคลิปกินยังบ่ได้ค่ะ เพราะว่าหน้าบวมแฮงแพ้ค่ะ เดี๋ยววันจันทร์หมอนัดหาอีกเทื่อหนึ่งค่ะ การออกกำลังกายค่ะบ่ว่าสิเป็นสายกินหรือสาย healthy หรือว่าคนทั่วไปค่ะก็ควรเฮ็ดค่ะ ออกได้น้อยได้หลายก็เอาแต่สะดวกค่ะ มื้อนี้ค่ะ ผู้สาวเฒ่าสิพาแล่นรอบหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ วิวเป็นจั่งใดอ่าพ้อผู้เฒ่าค่ะ สวัสดีค่ะ อันหม้องนี้ก็เป็นหม้องเริ่มต้นค่ะ ปกติสิแล่นรอบหมู่บ้านค่ะนะคะก็สิแล่นยามมื้อแลงค่ะ อ่า แดดบ่จัดจนเกินไปค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสวนนะคะ ทางด้านขวามือนี่ค่ะ ก็จะเป็นสวนสนามเด็กเล่นนะคะ เอาไว้ออกกิอ่าออกกำลังกายกันค่ะก็สิมีคนเล่นกีฬานะคะ แต่อันนี้ผู้สาวเฒ่าแล่นก่อนค่ะ แล่นรอบบ้าน หมู่บ้านค่อนข้างใหญ่ก็ดีไปอย่างหนึ่งค่ะ ตั้งแต่โควิดมาบ่ได้เข้าฟิตเนสเลยค่ะ มาแล่นไปนำกันพี่น้อง ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายแล้วเนาะ อันนี้ก็สิมีเพื่อนบ้านนี่ค่ะ ฝั่งขวามือเพิ่นก็เริ่มย่างออกกำลังกายกันคือกันค่ะ สิมีคนย่างคนแล่นหลายอยู่ค่ะ ยามมื้อแลงมา อันนี้ก็สะพานที่มาลอยกระทงจำได้บ่คะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะสะพานที่เรามาลอยกระทงกันอยู่หม้องนี้ล่ะจ้า แล่นนำหมู่บ้านนี่บ่ต้องห่วงเรื่องรถค่ะ เพราะว่า เอ่อ รถก็สิเป็นรถในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะ เพิ่นก็สิรู้ว่า เอ่อ ยามมื้อแลงสิมีคนออกกำลังกายจั่งซี้ เวลา หรือว่ามีเด็กน้อยจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็สิบ่ บ่ขับเร็วค่ะ ส่วนยาก ส่วนมากเด็กน้อยบ่ได้อยู่ตามถนนดอกค่ะ เด็กน้อยสิไปอยู่ตรง เอ่อ สวนสาธารณะมากกว่าค่ะ มีแต่พวกผู้เฒ่าผู้ใหญ่นี่ล่ะค่ะที่มาแล่นหรือว่ามาย่างอยู่นำถนนค่ะ แล้วบรรยากาศสิบอกให้ค่ะว่าสองข้างทางนี่ค่ะสิหอมดอกไม้ค่ะพี่น้อง ก็สิมีดอกลำดวนค่ะ ดอกกาสะลอง ดอกแก้ว แล้วก็ดอกสัตยบรรณ อันนี้บ่หลายก็ถือว่าหอมนะคะ หอมไปสุดทางค่ะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศสดชื่นหอมค่ะ หอมไปสุดทาง เวลาข้อยแล่นแหมพี่น้อง ข้อยต้องฟังหมอลำแหม ถ้าสมมุติว่าข้อยบ่ได้ฟังหมอลำนี่ ข้อยบ่มีแรงแล่น มันสิเป็นสิเมื่อยเมื่อยค่ะ มันสิเป็นทรงสิเมื่อยเมื่อยนิดหนึ่ง ถ้าได้หมอลำม่วนม่วนตึ้มตึ้มนี่ โอ๊ย มันฮึดคักค่ะ พอแล่น อันนี้แล่นออกมาจนเกือบถึงหน้าหมู่บ้านละค่ะ อันนี้เป็นจนมาฮอดวงเวียนแรกละค่ะ ถัดจากนี้ไปก็ป้อมยามหน้าหมู่บ้านละค่ะ แล่นไปกลับหนึ่งรอบสิได้ประมาณสองกิโลนะคะพี่น้อง ถ้าเมื่อยก็ย่างเอาค่ะ ย่างก็สิย่างเป็นย่างเร็วนะคะ ย่างต่อเนื่อง ย่างเร็วๆ ได้เบิดค่ะ มาเด้อพี่น้องผู้ใดสิมาแล่นเป็นหมู่กัน มาสุขภาพดีนำกันค่ะ เซาเมื่อยแล้วก็แล่นต่อค่ะ วนกลับมาทางเก่านี่ล่ะค่ะ สะพานหม้องเก่านี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ทรงฟ้าเป็นตาฝนสิตกพี่น้อง มื้อนี้ต้องขอบคุณน้องส้มค่ะ อุตส่าห์ถือกล้องถ่ายให้ค่ะ หมู่บ้านนี้สิมีสนามเด็กเล่นสนามกีฬาสองหม้องค่ะ นี่แล่นวนมาฮอดหม้องเก่าแล้วค่ะ อันนี้ก็ถือว่าได้หนึ่งรอบแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิแล่นทั้งหมดอยู่สี่รอบค่ะพี่น้อง ได้ เจ็ดจุดสามเจ็ด กิโลค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สลังเฮโย.